สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเป็นประจำทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจ๊ใน OKJdum นะจ๊ะวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษ
Okay.
วิเคราะห์บอลแบบเจ๊เจใน OKJdum สนับสนุนโดย 3 ทุ่มตรงนะพวกแกนะ ไปที่เอมิเรตสเตเดียมจ่าฝูงอย่างไอ้ปืนใหญ่ไฟพเนียงอาร์เซนอลนะจ๊ะ ที่เพิ่งอกหักตกรอบยูโรปาลีกล่าสุดไปเมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ยนะ วันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลสปราสาทเรือนแก้วทีมอันดับ 12 ซึ่งเพิ่งปลด
Okay.
ปาติกเวร่าอดีตตำนานสโมสรอาร์เซนอลออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมเพราะผลงานห่วยแตกเหลือเกินนะจ๊ะ เอาอาร์เซนอลเนี่ยนะชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 จาก5เกมหลังสุดส่วนพาเลสเสมอ 2 แพ้ 3 head to head ก็เป็นรองอาร์เซนอลเล็กน้อยนะพาเลสชนะ
Okay.
1 เสมอ 2 และแพ้อาร์เซนอลไป 2 เกมจาก 5 นัดล่าสุดที่ดวลกันนะจ๊ะ เอาดูตัวผู้เล่นกันหน่อยก็แล้วกันอาร์เซนอลวันนี้ประตูใช้อารอนแรมสเดลแนวรับมีหมุนนิดหน่อยนะเบนไวท์ร็อบโฮลดิ้งกาเบรียลมากัลเยสโอเซเดอร์ซินเชนโกน่าจะได้เล่นตรงกลางโทมัสปาเตกานิชาก้าและมาตินโอเดกาดข้างบนจะเป็นกาเบรียลมาติเนลลี่บูคาโยไคเมกาซาก้าและกาเบรียลเชซุสนะจ๊ะส่วนพาเลสนะประตูเป็นโจวิทเวิร์ดนะแนวรับก็มีเนธานเนลคลาโยคิมันเดอร์สันมาร์เกฮีแล้วก็ทาริกมิเชล
Okay.
ตรงกลางชิกดูกูเร่ลูก้ามิลิโวเยวิชนะจ๊ะเจฟฟี่ชลูปแล้วก็ไมเคิลโอลิเซ่ข้างบนจะเป็นออสซอนเอดูอาเล่นกับวินฟริดซาฮานั่นเองนะ
Okay.
คู่นี้อาร์เซนอลบังคับชนะ 2 ประตูมันก็เลยจะโอเคได้ 1 ประตู ไม่โอเคนะหูอื้อข้างหนึ่งตัวชาไปแถบหนึ่งซึ่งดำดูแล้วโอกาสที่อาร์เซนอลจะชนะมีสูงเหมือนกันพวกเขาต้องการ 3 คะแนนเพื่อเป็นจ่าฝูงและลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกไปยาวๆแต่พาเลสแม่งเพิ่งเปลี่ยนโค้ชแล้วบอลเปลี่ยนโค้ชเนี่ยมันเหมือนมีแรงจูงใจจะดำว่าวันนี้พาเลสบุกมาอาจจะแพ้แต่ไม่น่าแพ้ขาดเผลอๆมีเซอร์ไพรส์ด้วยซ้ำไปนะเพราะเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยเพราะนั้นวันนี้คริสตัลพาเลสโอเค
Okay. Okay.
ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะติดตามมาได้ทุกช่องทางของเจ๊ดำนะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube OKJdum Subscribe สั่นกระดิ่งได้เลยช่องนี้วิเคราะห์บอลล้วนๆฝาก follow TikTok กันได้ด้วยที่เจ๊ดำ Official นั่นเองนะจ๊ะที่เหรอดนะมีความสุขสนุกกับฟุตบอลในทุกวันกันแล้วกัน
Okay.
OKJdum ก็มาทุกวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะจ๊ะ ไปเว้ย